หลักกิโลนำโชคเหมือนเดิมนะครับเพิ่งกลับมาถึงเนาะมาถึงก็ได้รับข่าวดีนะครับ
สามพัน ถึกสามพัน
สามพัน
ได้รับข่าวดีจากพี่คนใส่ อ่ะเสื้อดำนี่นะครับ ลูกสาวหรือลูกชายครับนั่น
ลูกชาย
ลูกชายทำยังไงครับยังไงแว่วๆว่ากำ กำข้าวสารเหรอครับเอ๊ะมันมันเคยมีนะเนาะ
สามพัน
เด็กขนาดนี้กำข้าวสารแล้วเราก็มานับได้อะไรนะครับ
หนึ่งหนึ่งสองค่ะ
หนึ่งหนึ่งสอง
เห็นด่าข่อยบ่
หนึ่งหนึ่งสองได้ได้ ซื้อไปหมดเท่าไหร่ครับ
สามพัน
ซื้อได้สามพัน ถ้าคิดเป็นเงินก็เป็นแสนนี่
แสนเจียง
แสน โอ้โห
อืม
ป้าเขาซื้อเขาก็เลยให้มา จับให้ป้าเอ้านะครับ ป้าถูกนะอันนี้อันนี้เป็นหลานเนาะ คนนี้เป็นหลาน
เออ
ชื่ออะไรครับน้องอะไรนี่
น้องสแตม
น้องสแตม เอาน้องสแตมวันนี้จะจับให้คุณป้าอีกเนาะ
โอ้สร้างคอนเทนต์ได้เนาะ
อืมคุณป้า อันนี้เป็นแม่
อันนี้แม่
อันนี้แม่แต่ป้าไม่อยู่ป้าให้จับ
ป้ากลับกรุงเทพ
มากับกรุงเทพแล้วเดี๋ยวหลานน้อยนะครับน้องสแตมจะจับ จับกำข้าวสารอีกไหมลูกเดี๋ยวเอาข้าวสารมาให้
จับปิงปองนี้จับปิงปอง
<laughs> วันนี้จะจับปิงปองนะครับ
ไม่ถูก
น้องสแตมนี่ต้องเป็นผู้ชายเนาะ
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชาย
ถูกสามพันสามพัน
ซื้อหมดซื้อสามพัน
หนึ่ง
ซื้อ
ซื้อ
ซื้อสามพัน
ถูกสามพัน
เบ้
นี่
เย่
นั่นนะคูณสิ ภาษาโคราชได้ฟังยากนี่
ซื้อ ซื้อสามพันแต่ถูกอะ ถูกสามพันหวยเอกชน
พัน
ซื้อสามพันถูกสามพัน
สามพันคูณดิ
ก็ ฮะ ก็นั่นแหละแสนกว่าสองแสนกว่า
บาทละหกสิบห้า
วันละหกสิบห้าเอาสามพันคูณหกสิบห้าสิคุณ
ประมาณนั้นแหละครับเกือบสองนะ
หมื่นห้า ต่อพัน
หกหมื่นห้าต่อพัน สามพันได้แสน
มั่ว มั่วมั่วมั่วเอ้าก็ง่ายๆกันแล้วกันเกือบสองแสนแล้วกัน เกือบสองแสนเอ้าหูนะครับนะมาแล้ววันนี้ เราก็มาเพิ่งมาถึงเนาะหลังจากที่กลับเอ่อ บ้านไปมาใหม่นะมาเจอ คนที่ไหนครับพี่เป็นคนที่ไหน
สีขอสีขอบ้านยาง
เอ๊ะเนาะถูกหวยดีจังเนาะสีขอนี่เนาะ สีขอมั่งสนมมั่งต่อไปก็จะเป็นเราเนาะ
เมื่อกี้ไปหาแม่มาไง
เออ ฮะ
แม่อยู่เนี่ยขนมเนี่ยบ้านกระพะเนี่ย
นะ
วันกระพะนี่นะ
อืม บ้านกระพะ
อันนี้จะให้น้องสแตมจับลูกปิงปองนะครับเด้อ เกือบสองแสนเลยเลยเกือบสองแสนโอ้นะครับรับโชคเต็มเต็ม แสนเก้า แสนหนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ประมาณนั้น อ่ะโชคดีไปโชคดีไป แล้วเคยมาไหมครับนี่น้องแสตมป์เคยมาไหม ไม่เคยเลย
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ผมผมเห็นแต่ ไอ้นี่ไงที่ว่าลงไลฟ์กันอ่ะ
อืม
ผมเห็น
เห็นแต่ตามโซเชียลนะแต่ยังไม่เคยมา
อืมโซเชียล
เอออยู่ใกล้ๆไม่เคยมาเนาะอ่ะมันนี้ก็เลย
อยู่ชลบุรีค่ะ
อยู่ชลบุรี
โอ้อยู่ชลบุรีไปทำงานที่ชลบุรี ไปทำงานที่ชลบุรีเนาะ เอานะครับมาดู โอ้ตาเป๋วนี่จะถูกหวยหรือเปล่านี่ใจป้าถูกหวยหรือเปล่าดูดาวนี้ เดี๋ยวเราจะไม่เน้นเด็กเนาะถ่ายห่างๆนิดนึงครับ
อุ้ย
เอา ขออีกครั้ง
อะไรก็เป็นผู้บ่าวเราหมดเลยเนาะ
อู้นะรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอว่าเลขเด็ดนะครับจากน้องแสตมป์จะได้เลขไหนหลังจากที่จับ กำข้าวสารนะสมัยก่อนผมก็เคยให้ ให้ลูกสาวนะกำข้าวสารมาก็ออกจริงนะหนึ่งแปด ตั้งแต่อายุประมาณสักขวบหนึ่งนี่แหละ ขวบกว่าๆนี่แหละแต่ลูกชายก็มาลูกชายก็มาเขียนใส่มือให้เลย ลูกชายอีกคนหนึ่งเขียนหนึ่งสองให้อีกนั่นก็ถูกอีกโอ้ถูกหนักมากเลยถูกยี่สิบบาท
อะไร
เออพี่ลืมไปดิเมื่อก่อนไอ้ส้มโอเนี่ยกำข้าวสารให้ออกหนึ่งแปดนับไปได้ สิบแปดสิบแปดเบ็ด ซื้อร้อยเดียว โอ้ เอานะครับแล้วแต่โชคใหญ่โชคน้อยโชคหวานโชคอะไรเนาะ
แต่แต้มจับไหมลูก
วันนี้นะครับก็มีอ่า
เมื่อวานซื้อมาทันมาก พี่สาวออกมาได้เจ็ดเลย
ปู่เทพนะครับปู่เทพมาเนาะ เรามาไม่ทันนะครับเนาะ
เรียบร้อยเลย
ก็ก็มา
ฮานอย
เขียนบทเพลงให้กับ ตาจัน นะเอา
เตตินเติน ซื้อบ่ทัน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่เขาทำอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูเลขที่ ให้โชคกับ บรรดา เอฟ ซี ของหลักกิโลเราตาเซตาจันเนาะ นี่ครับศาลตาจันให้เต็มๆนะครับให้ตรงๆเต็มๆเลย นี่ฮะ เลขนี้เลยเด้อ งวดหน้าคราวหน้าจะตั้งศาลให้ใหม่ครับ ได้ยินแว่วๆว่าจะทำศาลให้ตาจันใหม่ แล้วก็จะย้ายตาจันลงมาเนาะ ให้อยู่ ให้อยู่คนเดียวว่าง่ายๆให้อยู่คนเดียวไปเลยอืม เอา หลังจากที่ปู่เทพมาบอกเนาะว่าจะทำทำศาลให้แกใหม่ นะมาลุ้นกัน
อืมบานเละนะเจเนาะ
อืม
<laughs> ตายเงี้ยโอ้ยเละโอ้ยติดเลยเนาะ เอา
เอา
แต้ม
วินาทีสำคัญมาแล้วเลขตัวแรกจะ
จับปิงปองให้ป้าเลยลูก
ได้เลขตัวไหน
ฮะ
จับได้มือยัง
จับได้ไหมจับไม่ได้ฮะ
เอา จับไม่ได้ จับไม่ได้หรอกเนาะเอา
โอ้ยเนาะ โคเลโคเลโคเลกัน
โหกำข้าวสารให้ป้าเนาะให้คุณป้านี่เป็นนี่เป็นพ่อกับแม่ของน้องแสตมป์นะครับป้าอีกคนหนึ่งเลขอะไรครับ
จับอีก เจ็ด
เจ็ด เจ็ดเจ็ด
เจ็ดมาแล้วจ้า
เจ็ด
เอาเลยเจ็ดเนาะ เก้า
เจ็ดเก้า
เก้าหก ฮะเก้า
เจ็ดเก้า
เนี่ย สบายแต่นี่เลย <laughs> โน
หืม
ไม่เดินลางหรอหนึ่ง
เลขอะไร
ฮะ แม่นะ
นี่
ตี ไปมือ
จับแล้ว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 น้องสแตมจับแล้ว จับเซมซีแล้ว จับเซมซีแล้ว
เจ็ดตัว
เอา
แม่นเจ็ด
มาสองตัวอะไรเอ่ย จับเซมซีแล้วครับ
เจ็ดแล้ว เอฟ ซี เจ็ดเจ็ดนะพี่อ๋อเจ็ดไหมนี่
เจ็ดไหม
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเนาะ
เมื่อกี้จับเก้า
เจ็ด
อ้าว เจ็ด
เก้าสี่สอง
เจ็ดเก้าเจ็ด
เก้าสี่สองนะครับเด้อ
นกสแตม
เอา
เอา
หมอสแตมออกเก้าเจ็ดสองนะหมอ
สอง
พอหมอสแตมได้อะไรนะ
เก้าสี่สอง
เก้าสี่สองนะครับเนาะจับ
โอ้น้อง
อ่าไม้เซียมซี
น้องตะวันเก้าสี่สอง
นะครับ
เราเต็มในก็ที่
พอหมอสแตมนะครับ
คุณพ่อได้เจ็ดเก้าเจ็ด จับปิงปอง
เออเจ็ดเก้าเจ็ดน้องสแตมได้เลยนะ
เก้าสี่สอง
เก้า
เก้าสี่สอง
เก้าสี่สองเอ้านะครับ
สี่สอง
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
นั่นทะเบียนรถอีกเอ้าตรงกัน
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เราไง
ตรงกันหลายตัวอยู่
เนี่ยน้อง
อ่ะพรุ่งนี้
เก้า
คืนนี้อาจจะมีพ่อหมอมาหมอแม่หมอมาไหมเดี๋ยวรออีกทีเอ้านั่นลองแล้ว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 นะครับลองแล้ว
เราเลย
รอเลขทูบอีกอ่ะเดี๋ยวรอเลขทูบอีกนะครับ
อ่ะ
มามีมีตังค์มาล้วงเนี่ย
ลองเนี่ย
เอามีตังค์อีกเอา
ไปนะ
เอาน้องๆมีตังค์เนี่ย มีตังค์นับตังค์นับทอง
จับไหม
นี่อันนี้กี่ขวบสองขวบยัง
สอง
สอง
นะสองขวบนี่กำลังเขียนให้เลยนะเนี่ยขนาดนี้แล้วนี่ จับปากกาไปนี่ได้หวยเลยเนี่ย ได้เลขสวยเลยแหละ อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ ทูบ
เรามีตังค์อะ มีตังค์มา
อืมอืม
นะครับก็หลังจากที่หลายๆท่านนะครับที่ถูกทั้ง เลขสองตัวเลขสามตัวนะครับก็จะเริ่มทยอยกันมาแก้บนแก้บนแล้วนะครับหลังจากวันนี้เป็นต้นไปก็น่าจะมีอีกเยอะนะครับที่จะมาแก้บน แล้วก็จะมีพ่อหมอกี่คนนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังตรงนี้เลย มีคนที่เข้าก็มี อ่ะแรกๆก็เป็นปู่เทพเนาะปู่เทพแล้วรองลงมาก็ อาจารย์ไพลินนะแล้วก็ อ่ะ ปู่ลพบุรีก็ถูกนะอาจารย์ลพบุรีก็ถูกก็เข้านะ เข้าหลายท่านเข้าหลายท่านนะครับคร่าวๆก็มี เน้นๆก็มีปู่เทพนี่แหละ อ่าสามห้าห้าสามเนาะแล้วก็อาจารย์ไพลินก็สามห้าห้าสามเหมือนกัน ก็ลองดูนะครับอาจารย์ทั้งหลายที่ถูกก็คงจะ หมุนเวียนกันมานะให้โชคให้ลาภกับ อ่า เอฟ ซี เราอีกเนาะ ไม่ปิดกั้นนะครับพ่อหมอแม่หมอไหนจะมาเข้าทรงจะมาดูจะมาอะไรก็เชิญนะครับ
มาลง
มาเข้าทรงมาขอเลขขอลาภให้กับ
เจอลูกเจ็ด
เอฟ ซี ตัวเองเนาะมาได้นะครับมาได้ มาได้ทุกคน เว้นแต่อย่ามาสะกดวิญญาณนะครับเด้อแค่นั้นพอ สะกดไม่ให้หวยออกนี่จะยากเลยครับเนาะ แล้วก็เรื่องจอดรถนะครับเด้อด้านในจอดฟรีนะครับ ด้านในที่เรากี่ไร่นะยะ มีที่จอดรถยี่สิบไร่เนาะ ยี่สิบไร่นะครับแต่ยังไม่ได้ถมนะครับถมไปแล้วหนึ่งไร่ <laughs> ที่มียี่สิบไร่ครับแต่ยังไม่ได้ถมเด้อ <laughs> จอดกว้างขวางครับได้อยู่ประมาณสักร้อยกว่าคันนะครับเข้ามาจอดได้เลยครับ ถ้าไม่เป็นไรก็จอดในในวิ่งนาแกได้เลย อ่ะ
ผมดูเพจแกอยู่
ตัวเข้ามาข้างในครับด้านนอกมันแบบ นะ อาจจะเป็นอะไรที่กีดขวางจราจรนะเข้ามาแบบเข้ามาปุ๊บก็จะเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวขวาเข้ามาจอดด้านในได้อีกครับ เนื้อที่ยี่สิบไร่ครับยี่สิบไร่ เอาเข้ามาได้เข้ามาได้จอดสบายกว้างขวาง
อ้วนไม่ใช่เยอะหรอก
อ่ะเดี๋ยวมาดูเลขกันดีกว่า
ตังยะจับให้เปล่าเนี่ย
จะได้อะไรเอ่ย
นี่ของผม
อ่านี่ที่พ่อจับพ่อน้องสแตม
อันนี้ลูกสาวอะไรนะ
พ่อน้องสแตมจับ
น้องมีตังค์
เก้าสี่สอง
ของคุณพ่อคุณพ่อจับ
สแตมจับเก้าสี่สอง
เจ็ด
ใช่ไหม
แต่มีตังค์ไม่ยอมจับ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด อะไรเก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ดโอ้เนาะ
เจ็ดเก้าเจ็ด
ตา
เก้าเจ็ด
เอาไหนทูบอันไหนครับ
ถ่ายรูปแบบ
ทูบกำลังจะ
แบบมองเลขทูป
สูบกำลังสิออก ออกตัวแรก กำลังสิโพ
อ๋อ ฮะ
อ่า
สแตมสแตม
อันนี้ที่กำลังลุกๆโอ้ยทำไมโทรศัพท์เป็นแบบนี้เนาะ
อยู่อัน เขาถามไหมค่ะว่าอยู่บ้านไหนนะ
อยู่บ้านย่างครับ
อุ้ย
อยู่บ้านยา
เลขอะไรเอ่ย สี่ป่ะ หรือสอง
โอ้ย
สองสาม
ถึงลือไปส่งให้ได้ถูก
สองสามไหมเนาะ
แบตหมด
สองสามสองสาม
เหลือสองเปอร์เซ็นต์โอ้ย
น่าจะเป็นสองกับสามนะครับรออีกตัวหนึ่งก่อน
ตัวใดตัวใด เลขใดนะ
โดนทะเบียนรถเข้าไปอีกแล้วครับ
ทะเบียนรถเก้าสอง
อันนั้นเป็นทะเบียนมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านั่นเรื่องไง
ตัวใดนะ
สาม
สามสองสองสามจะเป็นทะเบียนรถ อ่ารถใหญ่อีกคันหนึ่งรถกระบะอีกคันหนึ่งแล้ว
ไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยมาหก
สองสาม
ทะเบียนรถเนี่ยคันขาวเรา
เอานะครับเอานะครับขอให้โชคมันหมานทุกผู้ทุกคน
สองสามสองตัว
นี่แต่บ้านโม่นี่
อืม
มันมาไอ้ของผมมันเก้าสองสามหก
สองสามหรือสองแปด
ไปไหนจ๊ะ
ไปมามองเห็นเก้าเมาเหล้าแล้วคู่นี้
น้อง เมาเราปอกแล้ว
เออถ้า ถ้ามา
มาเลยมาเลยนะครับ ถูกน้อยถูกมากก็ขอจากท่านเนาะก็ต้องมาต่อนะครับมาต่องวดต่องวดไป มาแล้วครับเลขที่ออก สองสามนะครับเนาะรอรอรอ
ไม่มีไฟไม่มีมาเบิดเนาะ
น้องใครนี่ เดี๋ยวจะเอากลับ
อืม
ที่จริงน่าจะ
บ้านก่อน
อยากได้เก้ามันก็จะเป็นตรงทะเบียนรถใช่ไหม
หัวแบบนี้
ใช่
อ่าเอารอลุ้นรอลุ้น
เก้าก็แปดแหละสองตัว
เอา ถ้ามาเก้าเก้ามามีเฮเนาะ
ไม่เก้าก็แปดยายรุ่นรุ่นรุ่นกว่า
อ่าถ้าเก้ามามีเฮมีเฮเอา
กว่าคนจุดอีก
อืม
สองสามแล้วเหลืออีก
สองสามจะมาแล้ว
ไม่เก้าก็แปดนี่แหละหัวแบบนี้ เอ้าตัวเล็กก็ลุ้นเอ้า <laughs> ตัวเล็กจ้องกับเขาอีกอุ้ย
สองสาม
รถอีกแล้ว
โอ้นะครับ
ทะเบียนรถทั้งนั้นเลย
ตรงทะเบียนรถทุกหลักเลย
อันนี้มี
จุดทูบ
ซื้อหกกลับห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
จุดทูบนี่ก็เป็นเลขทะเบียนรถ
ไม่ต้องโต๊ด
กระบะเนาะ
ซื้อหกกลับไม่ต้องโต๊ด
สองสามเก้า เลขที่จุด
โต๊ดไม่ได้น้อยเนาะ
แล้วเลขที่
ซื้อหกกลับ
จับเซียมซีก็ได้เลขทะเบียนของรถมอเตอร์ไซค์
ไปเลยซื้อหกกลับอ่ะ
เอานะครับขอให้มันหมานนะครับ
สองสามเก้าเก้าสามสอง
เคยยันโนเก้าสองสามหกทะเบียนรถ
นี่เก้าจริงนะเก้าจริงเนาะไม่มีอะไรแปลงแล้วเนาะเก้าจริงนะครับนี่เก้าจริง
ไม่ต้องโต๊ดหรอก ได้น้อย
คนทั้งหมดเย็นเย็นเย็น
นะนะครับก็ ตรงกับทะเบียนรถ รถทะเบียนรถอะไรพี่
เก้าสองสามหก
เก้าสองสามหกเอ้า ได้ลุ้นได้ลุ้นนะงวดนี้เนาะ
อันนี้เก้าเอ
ตัวนี้จะเป็น
ตัวนี้สองสามเก้า
เอ้ามันก็มันก็มาแล้วเนาะ ถือว่า
ตัง
ไหนเนาะบัดนี้เนาะ
ตุจ้าตุจ้าปูก่อน กลับบ้านก่อน
อ่ะนะครับ
เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวมาใหม่ตุจ้า
ทะเบียนรถสองสามหก
อืม อ่ะขอให้โชคดีโชคดี มันหมานร่ำรวยร่ำรวยถ้าถูกก็อย่าลืม กลับมาแก้บนด้วยครับเด้อ บนอะไรเอาไว้เนาะ ไม่ได้บนก็ดีเนาะเฮงเฮงครับเฮงเฮงไปครับน้องอ่าสแตม ใช่ไหม น้องสแตม
ฝั่งนี้ได้ทะเบียนรถ
นะให้โชคให้โชค ให้โชคคุณป้ามา
อืมให้โชค
คุณป้าก็ซื้อยังไงก็ซื้อตั้งสามพันบาทเออใจทุ่มจริงๆใจใหญ่มากใจใหญ่มากซื้อ
หนึ่งสองหนึ่งสองอันไงเลยซื้อหนึ่งหนึ่ง
เอาหนึ่งสองอันเลยซื้อหนึ่งหนึ่งสามพันนะครับ